10 ชาติก็ไม่หมดนะครับ บางคนนะครับไม่มีท่านผู้ชม ไม่มีหยังเลยท่านผู้ชม ใส่ทองปลอมท่านผู้ชม ใส่ทองปลอม พกทองเก๊นะครับ ทีละหลายๆ เส้นท่านผู้ชม หลอกตัวเองไปวันๆ นะครับ ให้คนอื่นเนี่ยมองตัวเองว่าอีฉันนี่แหละเป็นคนหนึ่งแหละที่ร่ำรวยมีเงินแล้วก็มีทองด้วยนะครับ จุดประสงค์หลักๆ ของคนกลุ่มนี้นะครับ ส่วนมากจะเป็นคนโสดนะครับ แล้วก็จะหาคนรักได้ง่ายในความคิดของเขานะครับ น่าจะหาคนรักได้ง่าย ผมว่ามีแต่โจรนะครับที่เลือกคบคนรวยท่านผู้ชม คุณกำลังเข้าใจผิดอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ชมคลิปเชฟยันสะกิดข่าวแล้วนะครับ ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด่วนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะ ผมคนหนึ่งนะครับที่มองความรัก แล้วก็มองความรักที่แท้จริงท่านผู้ชม ไม่มีเรื่องสมบัติหรือว่าทรัพย์สินอันมีค่าใดๆ มาเกี่ยวข้องเลยนะครับ ถ้าคนรักกันด้วยของมีค่าท่านผู้ชม พอหมดค่ามันก็จากเราไป แม่นบ่ครับท่านผู้ชม ข่าวแอมไซยาไนด์ท่านผู้ชม อยู่ในบ้านเรานี่แหละ ผมยอมรับว่าตำรวจนะครับเก่งนะครับ แล้วก็สามารถต่อจิ๊กซอว์ภายใน 3 เดือนได้ โอ้โห สาวไปถึง
สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้อยอุดรสะกิดข่าวนะคะ
ตำรวจอย่างเดียวไม่พอ
มาฟังข่าวกับเชฟยันสะกิดข่าวด้วยนะคะ มาฟังด้วยกันค่ะ มาฟังข่าวเชฟยันด้วยกัน แล้วก็อย่าลืมไปดูต้นฉบับของเชฟยันสะกิดข่าวให้เยอะๆ นะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชม น้ำตาจะไหลท่านผู้ชม ซึ้งมากๆ นะครับเนาะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับท่านผู้ชม คุณระพีนะครับ ยังจัดทนายอีกสองคนก็คือสองชุดนั่นเองนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ช่วยเหลือเหยื่อไซยาไนด์นะครับ หากมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นนะครับเนาะ จุดจบของความโลภคืออะไรท่านผู้ชม ไม่ติดคุกก็ประหารชีวิตท่านผู้ชม หามาตลอดชีวิตนะครับ เงินที่ได้มานะครับ จากการไปเอาของเขามาท่านผู้ชม ถามหน่อยนะครับ ดูในข่าวหน่อยนะครับ เงินที่ได้เขามาท่านผู้ชม ได้ไปซื้ออาหารในคุกกินหรือเปล่านะครับ ไปซื้ออาหารซื้อนู่นนี่ใช้หรือเปล่า ได้ไปเดินช้อปปิ้งเหมือนพวกเราหรือเปล่า อันนี้นะครับ ให้ดูเป็นตัวอย่างครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่กำลังคิดจะไปก่อเหตุ หรือว่าจะไปคดไปโกงชาวบ้านเขามา เพื่อจะเอาทรัพย์สินของเขามาเป็นของตัวเองนะครับ ส่วนตัวผมว่าประหารเถอะครับ ถึงปล่อยออกมาก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมเชื่อนะครับว่ามีพฤติกรรมเหมือนเดิม มันไม่ใช่เกิดแต่ครั้งแรกครั้งเดียวท่านผู้ชม มีต้องหลายครั้งนะครับ ผมเห็นในข่าวนะครับ จับไปปุ๊บนะครับ ฆ่าคนตายออกไปท่านผู้ชม แป๊บเดียวท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะมีการลดโทษ วันอะไรนะ วันพิเศษวันอะไรต่างๆท่านผู้ชม ลดโทษลงมา ออกมาจ้อยท่านผู้ชม ออกมาแป๊บเดียวก่อเหตุอีกท่านผู้ชม นี่แหละครับ ประชาชนชาวเน็ต ประชาชนชาวไทย ถึงมองถึงเหตุการณ์แบบความโหดร้ายขนาดนี้ท่านผู้ชม อยากให้ประหารชีวิตก็คือนะครับ ถึงแม้มันจะชดใช้ไม่ครบอะไรก็ตามแต่ท่านผู้ชม ก็อย่าให้มันมาอยู่ แล้วก็จะได้เป็นเยี่ยงอย่างสังคมชาวไทยคนรุ่นหลังนะครับ ได้จะมอง เออ อันเนี้ยก่อกรรมทำเข็ญแบบเนี้ยโดนแน่นอนนะครับ ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นคราวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับ หากท่านผู้ชมชมแล้วมีความเห็นจังใดเมียนเสดยนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับเนาะ สถานีต่อไปพบกันอีกนะครับ ในช่องเครือข่ายสะกิดข่าวของเรา สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปูน